พี่ปุ๊กมารับเลยนะคะอ่าโอเคค่ะพี่ปุ๊กค่ะแจกอ่า
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามขออีกรูปนะครับขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอีกทีนึงครับผมหนึ่งสองสาม พี่บอยกดไลค์ทีนึง
กดไลค์นะคะ คนที่ตอบคำถามได้สำหรับคนที่คุยกันกับพี่บอยปกรณ์แล้วกันค่ะเออฮะเอาเป็นว่า
ครับผมได้เลยครับ
คำถามแรกที่เราจะให้ Meet and Greet กัน แล้วก็ถามพี่บอยปกรณ์เลยแล้วกันนะคะว่าพี่จะถามทุกๆคนว่า ใครทราบบ้างว่า พี่บอยปกรณ์เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ
อ่าคนนี้ก่อนแล้วกันค่ะวันที่เท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบสิงหา
โอ้โหทราบได้ยังไงครับ เปิดในอินเทอร์เน็ตดู <laughs> อ๋ออ๋อคนที่นี่ก็ต้องหัวเราะฮ่าแล้วก็ฮิ้วใช่ไหม
อ่า
อ๋อโอเค
อ่าคนแรกเลยมาเลยค่ะมารับของที่ระลึกเลยนะคะ
ผมจะได้รู้ ได้รู้ได้รู้ธรรมเนียมที่นี่ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวที่นี่ต้องหัวเราะก่อนแล้วก็ฮิ้วใช่ไหมฮะ
เออ
โอเค
ลูกพี่บอย
อันนี้ผมผมรู้สึกว่าคือผมผมจะบอกว่าผมนี่ทำงานมาตรงนี้ประมาณสี่ห้าปีแล้วผม เมื่อเช้าคุยกับพี่ทีมงานว่าเหมือนผมเนี่ยได้เดินทางไปทั่วประเทศนะแต่ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาแพร่ครับผมอ่า
อ่ามอบให้น้องไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตคุณบอยปกรณ์จริงๆนะคะ อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่าพี่บอยเล่าต่อค่ะ
ครับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาแพร่ครับผมใช่ไหมครับใครมีใครเห็นใครเคยมีใครเห็นผมที่แพร่ไหมครับ ไม่เคย ผมความจริงความจริงจำไม่ได้แต่ว่าเท่าที่รู้สึกคือมาที่นี่ครั้งแรกที่แพร่ครั้งแรกครับผม
เห็นไหมมาครั้ง ใช่ไหมคะเพราะว่า
ฮะ
มาครั้งแรกยังไม่เท่าไหร่นะคะพวกเราจะต้องแบบว่าดีใจสุดๆเพราะว่ามาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แบบทุกคนไม่ได้เจอนะมีแต่พวกเราตรงนั้นที่เจอใช่ไหมคะ เออดีใจไหม เห็นไหมคะ
ไหนมีมีใครเป็นแฟนละครนวีมั้งครับผม โอ้โหหมดเลยดีใจมากขอบคุณมากครับสนุกไหมครับ โอ้
อืม
ฮะ
ถามอะไรต่อดีคะ
ทำอะไรดีครับผม
อ่าถามอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่า
ครับ
และใครใครเป็นแฟนละครนวีนะคะเมื่อกี้
ตามเมื่อกี้เยอะอยู่เลยนี่เหลือห้าคนแล้ว
อ่าเหลือห้าคนแล้วกลัวคำถามใช่ไหมอ่ะใครจำได้นะคะว่าวันอวสานเนี่ยวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าวันนี้เท่าไหร่ครับวันนี้เท่าไหร่ครับ ใครตอบเร็วสุดฮะ
ใครตอบเร็วสุดมาเลยนะจ๊ะออกมาเลยถ่ายรูปกับนวีเลยนะ
โอวสานวันนี้เท่าไหร่ครับ อ่าใบให้เป็นเป็นวันอาทิตย์
เท่าไหร่นะคะ สามมีนา
ผิดครับผิดครับอ่าสิบมีนาถูกต้องเย้โอเค
เอ๊ มาเลยค่ะ
อีกทีนึงครับอีกทีนึงหนึ่งสองสามอีกทีนึงครับผมหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับ
อ่านะจ๊ะ
รูปรูปเดี๋ยวผมเอามาเซ็นให้ถ่ายรูปได้
ใกล้ชิดขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะอีกสักคำถามได้ไหมสักคำถามได้ไหมคะ
เดี๋ยวเซ็น
ไม่เกี่ยวกับละครก็ได้อ่ะ
โอ้ <laughs>
ไหนบริษัทในเครือบริษัทในเครือ บริษัทในเครืออ่าพร้อมยัง ที่เราเตรียมกันเมื่อกี้
เอาไปเตรียมอะไรกันด้วยฮะ
อ้าวไม่บอกสิพี่บอยเนี่ยเรารู้วันที่แล้วใช่ไหมเดือนเราก็รู้เออปีเราบอกไม่ได้ถูกต้องปะ
ครับผม ครับ
เดือนเออพี่บอยเกิดเดือนอะไรคะ ไม่ให้อ่ะง่ายไปเออเพราะเราเฉลยกันไปเมื่อกี้เออ
อ๋อง่ายไปง่ายไปครับผมใช่ฮะ
เอาอะไรดี ความยาวไหมคะ
<laughs> ฮะความยาวของอะไรฮะ
สูงอะสูงอะสูงอ่ะให้ทายแล้วกันค่ะว่าพี่บอยยาวเท่าไหร่จ๊ะ
โอเค โอเค
อันนี้ยกมือก่อนว่ามาเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบฮะรู้ได้ไงครับ
ร้อยแปดสิบ เคยมาวัดความยาวของพี่เขาเหรอ เขาไม่เคยมาแพร่นะตัว
อ๋อดูจากอินเทอร์เน็ตอ๋อนี่ของจริง
คือนาง search มาก่อนแล้วไงค่ะขอเสียงปรบมือให้นางด้วยค่ะออกมารับเลย
ครับผม โอเค เชิญครับเชิญครับ นี่ครับ
ตรงนี้นะครับ นะหนึ่งสองสามครับผมหนึ่งสองสาม
ต้องไหนครับ
ขอ bye bye วิดีโอด้วยนะครับ
โอเคครับ
bye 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 หน่อยโอเคจ้าสองคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับนี่ครับผมขอบคุณครับ
พี่บอยจะร้องเพลงให้ฟัง
ถ้ายังไงช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ไม่รู้ร้องได้หรือเปล่า
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลยไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยคว้างควาง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนของตัวเอง
ทำไมทุกคนดูเงียบฮะ
ตะลึงว่าอึ้งอึ้งอึ้ง
ตอนนี้ระหว่าง เอาไงดี เดินเข้าไปทักทายนิดหน่อย สวัสดีครับผมครับ
ได้เลย
สวัสดีครับ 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 ข้างหลังข้างข้างหลัง
ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง
ข้างหลังก็อดไป สวัสดีครับ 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 โอเค
ถ้าถ้ากรี๊ดดังๆนะถ้ากรี๊ดดังๆเดี๋ยวพี่บอยเดินไปข้างหลังให้เอาว่า
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน
อีกทีอีกทีเดี๋ยวพี่บอยเดินไปข้างหลังเลย
การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กัน เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ และสองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้ว
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า
โอเค ร้อนไหมฮะ ผมก็ร้อน
ร้อนเหรอร้อนเหรอ
ขอบคุณครับ ร้อนไหมครับ ไหนไหนมีใครร้อนฮะ โอ้ขอบคุณมากๆฮะ
รับกลับไปเลยนะเดินไปเลย
ดีใจมากๆเลยที่มีคนกรี๊ดให้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็
ก็ Meet and Greet ไงคะ
เอาละเป็นหน้าที่ใช่ไหม
อ๋อ เป็นหน้าที่อันนี้ฉันซ้อมมาดีคุณ
โอเค อันนี้เป็นธรรมเนียมของคนเมืองแพร่หรือเปล่าฮะ อันนี้อยากรู้เพราะว่าไปที่อื่นไม่ค่อยไม่เคยเจอเท่าไหร่ ที่อื่นเขาก็หัวเราะฮ่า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 ที่นี่นี่ฮิ เดี๋ยวไว้จะไปเล่าให้คนกรุงเทพฟัง
พี่เขาเป็นดีเจวันนี้เขาประกาศได้ทั้งวันเลยว่าคุณบอยมาแพร่
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับผมประกาศว่าอะไรบ้างครับไหนประกาศให้ฟังหน่อยฮะ
เชิญชวนชาวแพร่มามาดูคุณบอยกันค่ะที่โรงแรมเปิดใหม่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ่านะ อ่ะดูกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องกลางด้วยนะจ๊ะ โอเค
เอาให้ลูกสาวถ่ายด้วยได้เลย
เอาไม่ต้องกรี๊ดเดี๋ยวได้ทุกคน
ได้อยู่แล้วเขาได้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวพี่กำลัง